นะครับ ตอนนี้เราก็จะทำการถอดฮอเอาท์นะครับ แล้วทำการ ค่อม หลอดเพื่อจะดูว่ากระแสของไฟ B บวกเนี่ยได้เท่าไหร่ นะครับ เราทำการ เราจะให้ช่างฝีมือเอกเรากำลังถอดนะครับ นะครับ ที่ดูดตะกั่วเราก็จะสั่งตรงจากอเมริกามาเลยนะครับ ในการใช้งานนะครับ เสียงดูดแรงดีมาก นะครับ นะครับฮอก็ทำการถอดออกมาเป็นที่เรียบร้อยนะครับ นะครับ เบอร์ที่ใช้ของ JVC รุ่นนี้ใช้เบอร์ เบอร์มากเลยนะ
น่าน่าจะเป็นเบอร์นี้อาจารย์เพราะทุกครั้งที่ผมซื้อผมจะต้องถอดของเก่าไป แต่ตัวนี้ของอาจารย์ปรีชา
ครับ เราก็จะทำการถอด เอส อี มาลองก็ดูก่อนนะครับ โดยเราจะหาที่หาได้ก็คือ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า โวลต์ นะครับ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า โวลต์ เราก็จะทำการแทน หนึ่งร้อยสามสิบห้า ก่อน แล้วดูว่าไฟ B บวกออกมาที่ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ไหม โดยอาการเสียตัวนี้อ่ะ คือข้อสันนิษฐานอาจจะอยู่ที่ เอส อี ในในตัว คุมคุมแรงไฟ B บวกนะครับ หรือว่าที่เรียกว่าวงจร อาร์ อี เอฟ หรือ Reference นั่นเอง ผมก็จะทำการ ตอนนี้เราก็ทำการ ทำการยกไดโอดขึ้นข้างนะครับ นะครับ ดูว่า นะครับ ตอนนี้เราจะตรวจสอบไดโอดว่ามีปัญหาอะไรไหมนะครับ ในส่วนของไดโอด นะครับ รู้สึกว่าไดโอด ได้ทำการช็อตไปเรียบร้อยแล้วนะครับ นะครับ ก็คือในตำแหน่งของ เก้าห้าสาม เกิดอาการช็อตนะครับ ครับ จากเดิมนะครับ เราทำการ ค่อมหลอด เราจะมาดูอาการเสีย เสียกันนะครับ นะครับ เราจะเห็นว่าไฟที่ออกมาคือ หนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ด โวลต์ อาการของไฟนะครับ ก็คือมีการสวิงเล็กน้อยนะครับ เราจะดูหน้าคนซ่อมนะครับ ช่างใหญ่ประจำร้านเรานะครับ นะครับ เหตุผลนะครับที่ที่เกิดอาการนี้ขึ้นนะครับ เราก็ต้องมาทำการดูว่าไฟจุดไหนที่มันมีปัญหา หรือว่าในส่วนของสวิตชิ่งมีปัญหานะครับ เดี๋ยวเรามาตามกัน ครับ จุดแรกเนี่ยเราทำการวัดนะครับแรงไฟที่ได้ออกมาคือ เจ็ดจุดแปด โวลต์ในตำแหน่งของไดโอด ไดโอด เก้าห้าสอง นะครับ ทำการวัดไฟก็คือได้ แปดจุดเจ็ด นะครับ โอเค นะครับ โอเคก็คือจุดนี้นะครับ ต่อนะตอนนี้พี่พี่ทำมีอาการโหลดลงกาวเลยทำอาจจะทำให้แรงดันที่ออกมาเนี่ยเพี้ยนไปนะครับเราจะทำการเปลี่ยนอุปกรณ์เข้าไปใหม่
เปลี่ยนเลย
จากฟิวส์เราไม่มีเราก็จะทำการใช้ R ค่าต่ำก็คือว่าประมาณ ศูนย์ ไม่เกิน ศูนย์จุดห้า โอห์มแทนนะครับเป็นไบวาล์วนะครับ ตัวประมาณสักหนึ่งวัตต์ขึ้นก็โอเคแล้วนะครับน่าจะแทนฟิวส์ในตำแหน่งของ N เอ็น สามแปด ได้นะครับเราจะทำการใส่เข้าไปใหม่นะครับโดยใส่ด้านบน นะครับ นะครับตอนนี้เราทำการนะครับเปลี่ยนอุปกรณ์ลงไปเราทำการวัดตอนนี้แรงดันที่ออกมาคือสิบหกโวลต์นะครับ นะจากจุดเดิมนะครับ นะครับตอนนี้เรามาดูไฟครับรู้สึกจะนิ่งขึ้นลองวัดไฟ B บวกดูครับ นะครับในตำแหน่งของไฟ B บวกนะครับตอนนี้ที่ได้ก็คือไฟหนึ่งร้อยสามสิบโวลต์นะครับแสดงว่าอะไรครับ ปัญหาคือเกิดจากอาการโหลดตรงนี้ทำให้ switching ทำงานผิดเพี้ยนไปนะครับเลยทำให้เกิดอาการสะอึก นะครับตอนนี้ก็เข้ามาสู่โหมดของไฟปกติแล้วนะครับ นะครับตอนนี้เราจะให้นายช่างใหญ่เรานะครับทำการใส่ฮอเข้าไปนะครับ นะครับ ทำการใส่ฮอเข้าไป นะครับ ทำการใส่นะครับช่างใหญ่เราก็ ง่วนอยู่กับการ การใส่นะครับ นะครับเป็นเครื่องของนายช่างเองนะครับเอามา เอามาทำการ เป็นวิทยา เป็นวิทยาทานในการให้ช่างดูนะครับว่า วิธีการซ่อมในส่วนของอะไรครับไฟอาการไฟเกินเนื่องจาก เกิดอาการจากอุปกรณ์ภายในตัวเครื่อง บกพร่องเองนะครับ ครับแล้วก็ให้ช่างทำการบักกีขาอุปกรณ์เข้าไปนะครับ นะครับ ตอนนี้ก็น่าจะเสร็จสิ้นในการทำงานของอะไรครับ ในส่วนของการทำงานไฟเนื่องจากไฟเกิน นะครับ นะครับตอนนี้เราก็ทำการใส่ฮอไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับตอนนี้เราจะทำการ ตรวจสอบดูรายละเอียดอีกทีหนึ่งแล้วจะทำการเปิดเครื่องนะครับ นะครับตอนนี้เราก็ในช่างใหญ่เราก็ทำการพลิกปิ้นกลับมาด้าน กวาดข้างล่างนิดนึงครับดูว่ามีเศษขี้ตะกั่วอะไรไหม นะครับ เราจะทำการเปิดเครื่องแล้วนะครับ ผมก็จะทำการเปิดเครื่อง นะครับ จะได้ยินเสียงรีเลย์แตะนะครับ ทำการกดช่อง นะครับ ให้ไฟสูงลั่นนะครับ ตอนนี้ไฟสูงก็จะเกิดอาการแตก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  นะครับ สกรีนที่ปรับเกิน นะครับ เรามาทำความเข้าใจวงจรกันนะครับ ในส่วนของ ใน ในส่วนของ switching แบบ self-ing นะครับ หลักการก็คือแรงไฟ สามร้อย ก็จะวิ่งผ่านหม้อแปลง primary หนึ่ง ออก primary สอง มารอที่ขา D ของเฟสนะครับ ส่วน ไอ ซี เก้าศูนย์หนึ่ง เป็นตัวกำเนิดความถี่ในการขับทำให้เฟสทำงานในการ ทำให้เกิดการ ยุบตัวของสนามแม่เหล็กในในส่วนตรงนี้นะครับ แรงไฟที่เข้ามาก็คือแรงไฟก็จะอยู่ ขาไฟเลี้ยงอยู่ที่ขา แปด นะครับ แต่เราจะเห็นว่า สามร้อย ผ่าน R เก้าสองสี่ กับ เก้าสองห้า มาเข้าที่ขา สอง นะครับ ในส่วนของ ส่วนของขา สอง นี้ก็คือใช้คำว่า พี ซี เอส นะครับ ซึ่งแปลว่าอะไร คือย่อมาจากอะไรผมก็ยังไม่ได้ทราบ ก็คือยังไม่ได้เปิดดู Data เขานะครับ แต่ตรงนี้น่าจะมีเหตุผลในการเข้ามา น่าจะเป็นเรื่องของการ ตรวจสอบเรื่องกระแส หรือว่าแรงดันที่เข้ามาช่วยในการทำงานครั้งแรก นะครับ ส่วนขา แปด นะครับ หลักการทำงานก็คือว่าแรงไฟก็จะผ่าน ขา แปด ของ ของหม้อแปลงเขาเรียก secondary นะครับ ก็คือ ก็จะ rectify มาเข้าที่ขา แปด นะครับ โดยมีนะครับ ไฟที่เป็น เอ ซี นะครับ วิ่งผ่าน C ตำแหน่ง เก้าศูนย์เจ็ด มี R คร่อมอยู่ แล้วก็มี เก้าศูนย์แปด นะครับ เข้ามาผ่าน อาร์ เก้า เก้าสามหก ผ่านไดโอดเพื่อจะเข้าไปที่ขา rectify นะครับ rectify เข้าไปที่ขา แปด นะครับ หลักการก็คือ ลักษณะการทำงานของเขาครั้งแรกนะครับ ก็คือเอาไฟ เอ ซี เข้ามาในการประจุครั้งแรกเขาเรียกว่าการทำให้เกิดการกระแสนะครับ เพราะฉะนั้นเวลาเราวัด C เราจะเห็นว่าในในในครั้งแรกของ C เนี่ย ค่าความต้านทานเขาจะต่ำนะครับ ก็จะทำให้เข็มมิเตอร์เนี่ยขึ้นนะครับ เพราะฉะนั้นหลักการก็คือเหมือนกันก็คือการประจุและคายประจุออกมาในส่วนของ C นะครับ ก็เอาแรงไฟที่เข้ามาครั้งแรกแล้วเกิดการประจุข้ามมาก็คือเป็นไฟ เอ ซี นะครับทำให้อะไรครับแรงดัน ผ่านมาได้นะครับ ในส่วนของ เอ ซี ก็จะมา rectify ครั้งแรกนะครับ ในส่วนตรงนี้ก็จะเข้ามาที่ขา แปด เกิดการทำงานในช่วงขา แปด กับขา สอง ที่จะเข้ามาพร้อมกันทำให้เกิดความถี่ออกมาที่ขา เจ็ด นะครับทำให้เฟสทำงานทำให้เกิดการเหนี่ยวนำ หรือที่เรียกว่า หรือว่าใช้คำว่า induce นะครับ หรือเหนี่ยวนำก็คือเหมือนกัน นะครับ ในส่วนตรงนี้เมื่อการทำงาน secondary ก็จะเกิดการ การนะครับถ่ายทอดพลังงานออกมา เพราะนั้นในส่วนของขา แปด ก็จะทำให้อะไรครับแรงไฟที่เข้ามานะครับ โดยเป็นความถี่ของ เอ ซี เนี่ยนะครับ ก็จะวิ่งเข้าสู่ขา สาม ของ ไอ ซี เพื่อจะเป็นการ เปรียบเทียบความถี่นะครับ ในส่วนตรงจุดนี้นะครับ ส่วนแรงไฟที่ขา แปด ก็จะมีการ เอาแรงไฟที่ secondary มาเสริมให้ทำงานต่อเนื่องนะครับทำให้เกิดความถี่นี้ต่อเนื่องทำงานแบบสมบูรณ์ขึ้น นะครับ ในส่วนขดอื่นก็จะมีการเหนี่ยวนำออกมาทั้งนั้นนะครับ ในส่วนของขา สิบสาม ก็จะมี ก็จะ rectify โดยใช้ ดี เก้าศูนย์ห้า นะครับ ผ่านฟิวส์นะครับ ก็คือฟิวส์ตำแหน่ง เก้าห้าห้า ออกมาที่ C ตำแหน่ง เก้าหกศูนย์ นะครับ แรงไฟเส้นนี้นะครับก็คือ ใช้ C สองร้อย เอ้ย สองพันสองร้อย นะครับ สามสิบห้า โวลต์นะครับ แรงไฟที่ไปนะครับ นะครับ เราก็จะไล่ตามขึ้นไปดูกันนะครับ ว่าเป็นส่วนของ นะครับ ก็คือมาตรงนี้นะครับ เห็นเส้นนี้เขียนว่า A วี ซี ซี ผมว่าน่าจะเป็นเรื่องของ Audio นะครับ นะครับ นี่คือ ขดที่หนึ่งนะครับ ก็คือ สิบสาม กับ สิบสี่ ส่วนขดที่สอง ขดที่สองนะครับ ก็คือ สิบเจ็ด สิบเอ็ด สิบ สิบห้า นะ แล้วก็ สิบแปด นะครับ แล้วก็ สิบหก นะครับ เพราะฉะนั้น เป็นชุดที่รวมกันนะครับ ก็คือออกมาเส้นนี้ก็จะเห็นว่าผ่าน Rectify โดย ดี เก้าห้าสาม นะครับ ออกมาที่ ผ่านฟิวออกมาตำแหน่ง ซี เก้า ห้าแปด นะครับ พันไมโคร ยี่สิบห้า โวลต์นะครับ เข้าสู่ ไอ ซี Regulate นะครับ V in นะครับ ส่วน V out ก็จะออกมา สิบสอง โวลต์นะครับ เพราะนั้นไฟเส้นนี้ก็จะอยู่ประมาณ สิบ กว่าโวลต์นะครับ ไม่เกิน ยี่สิบห้า โวลต์นะครับ เส้นต่อไปนะครับ ก็คือ ในส่วนของหม้อแปลงขา สิบแปด นะครับ ก็คือผ่าน D ตำแหน่ง เก้าห้าสี่ นะครับ ผ่านฟิวส์ตำแหน่ง เก้าห้าสี่ นะครับ โดยมี C นะครับ ไม่ได้บอก ไม่ได้บอกโวลต์บอกอะไรไว้ใส่แต่เครื่องหมาย X ไว้นะครับ ส่วนเส้นนี้เราก็จะเห็นว่า วิ่งไปนะครับ เราก็เราก็ไล่ตามไปนะครับ ก็คือเป็นไฟเลี้ยงหม้อแปลงทานหอไดนะครับ นะครับ ในส่วนเส้นนี้นะครับ เส้นนี้ก็คือขา สิบแปด ก็จะไปเลี้ยงเรื่องของหม้อแปลงทานหอได นะครับ ส่วนขา สิบหก นะครับ ของหม้อแปลงก็จะผ่าน D ตำแหน่ง เก้าห้าสอง นะครับ ขอโทษทีนะครับ นะครับก็คือ ดี เก้าห้าสอง นะครับ ผ่านฟิวส์ตำแหน่ง เก้าห้าสอง นะครับ มาที่ C มาที่ C ตำแหน่ง เก้าหกห้า นะครับ วิ่งเข้ามานะครับ ก็คือเป็น เป็น <coughs> เป็นไฟเลี้ยเป็นไฟที่เข้ามาในส่วนของ opto นะครับ เพื่อจะป้อนกลับไปลักษณะของวงจรในการทำงานของวงจร อาร์ อี เอฟ เพื่อจะกลับไปในการหยุดการทำงานของในระบบ switching นะครับ นะครับ ตอนนี้ก็คือตัวนี้ก็จะเป็นเข้าขาหนึ่งของ opto นะครับ ออกขาสอง พอออกขาสองวิ่งเข้ามาที่อะไรครับ มาที่ ไอ ซี ตำแหน่ง เก้าห้าหนึ่ง ก็คือ ไอ ซี คุมไฟหรือว่า Error Amp นั่นเองนะครับ ก็คือใช้ เอส อี หนึ่งสามห้า นะครับ ก็คือไฟ หนึ่งร้อยสามสิบห้า โวลต์นะครับ ส่วน ส่วนขา สิบ กับขา ขา สิบสอง ของหม้อแปลงนะครับ ก็คือมาทำไฟเส้นนี้น่าจะเป็นเรื่องของแรงไฟเป็นไฟ B บวกนะครับ ก็คือใช้ C ตำแหน่ง เก้าห้าหก ทำหน้าที่นะครับ ก็คือ เพราะว่ามา มา มาอยู่ มา มาใช้คู่กับ เอส อี นะครับ เพราะนั้นตรงนี้น่าจะเป็นตำแหน่งในการคุมไฟ B บวกนะครับ เพราะนั้นเส้นทางในการทำงานก็คือแรงไฟที่การถ่ายทอดพลังงานออกมานะครับ ก็จะออกมาเส้นนี้นะครับ เป็นการคุมในส่วนของแรงไฟในขดนี้เพื่อจะให้อะไรครับ ทุกขดที่จะออกมาในตำแรงไฟที่ต้องการตามขดต่างๆนะครับ เพราะนั้นเส้นทางตรงนี้ก็จะใช้กระแสเยอะสุดในส่วนตรงนี้ก็คือไปเข้าสู่ไฟแบกเพื่อจะทำหน้าที่เป็นไฟสูงนะครับ ในส่วนเส้นทางนี้นะครับก็คือเรามาดูหลักการทำงานเขานะครับ ก็คือแรงไฟที่วิ่งผ่านเข้ามานะครับ เรามาทำความเข้าใจในส่วนของการคุมแรงไฟ B บวกกันนะครับ วงจรลักษณะนี้เขาเรียกวงจร อาร์ อี เอฟ นะครับ ในส่วนของ อาร์ อี เอฟ นะครับ แรงไฟในการทำงานก็คือการเหนี่ยวนำออกมานะครับ เส้นทางของของการทำงานก็คือไฟจากศูนย์มาหา สามร้อย นะครับ ในส่วนตรงนี้ก็คือและขด ขดที่ secondary ที่ ที่ สิบ กับ สิบ สิบสอง ก็คือ สิบ กับ สิบสอง เป็นขดคู่กันนะครับ ในการทำงานก็คือแรงไฟก็จะถูกทำการ rectify ออกมา โดยการกรองกระแสที่ C ตำแหน่ง Q โทษทีนะครับ C ตำแหน่ง เก้าห้าหก นะครับ วิ่งผ่าน R ตำแหน่ง เก้าห้าศูนย์ ลงมาที่ ไอ ซี คุมไฟคือหรือที่เรียกว่า Error Amp นะครับ ก็คือ เก้าห้าหนึ่ง นะครับ ใช้คุมแรงไฟอยู่ หนึ่งร้อยสามสิบห้า โวลต์นะครับ หลักการทำงานของเขาก็คือแรงไฟเส้นนี้เข้าขาหนึ่งนะครับ ในโครงสร้างคือมีทรานซิสเตอร์ เป็นตัวการทำงานนะครับ เพราะนั้นแรง หลักการทำงานคือไฟเข้าขาหนึ่งเพื่อจะไป bias ทรานซิสเตอร์ ที่ขา base นะครับ แล้วก็ทำให้อะไรครับขา C เนี่ย ครบวงจรที่อะไรครับ ที่ขาสามก็คือลงสู่กาว นะครับ หลักการเขาก็คือแรงไฟไป bias ปุ๊บ แรงไฟที่เข้ามาในส่วนของ opto ขาหนึ่งผ่าน จากขา A ออกขา K นะครับ วิ่งมารอไว้ที่ขา C ของในโครงสร้างของเขานะครับ เพราะนั้น เมื่อมีเมื่อไฟถึงจุด หนึ่งร้อยสามสิบห้า ปุ๊บเขาก็จะ bias เข้ามาที่ขา base แล้วก็จะดึง ไฟเส้นเนี้ยลงสู่ขา E นะครับ ไปครบวงจรที่กาวที่ขาสาม นะครับ เมื่อแรงไฟเกิดความต่างศักย์ระหว่าง A กับ K ก็จะเกิดการเปล่งแสงข้ามมานะครับ เมื่อเมื่อเปล่งแสงข้ามมาทรานซิสเตอร์เป็นลักษณะของ photo ทรานซิสเตอร์นะครับ ก็คือรับแสงเข้ามาที่ขา base ขาที่ที่อยู่ ในส่วนของขาสี่ที่ไปจับโครงสร้างอะไรก็แล้วแต่นะครับ ส่วนขา E นะครับเขาบอกว่าต่อลงกาว เพราะนั้น เมื่อมันเปล่งแสงเข้ามา มันก็จะทำให้ค่าความต้านทานระหว่าง C กับ E เนี่ยต่ำลง นะครับ เมื่อเมื่อ C กับ E ต่ำลง ขา สี่ ของ ของทรานซิสเตอร์ในโครงสร้างของ opto ก็จะดึงให้ขา ขา สี่ ของ ไอ ซี เนี่ยนะครับ ต่ำตามไปด้วย นะครับ ก็คือลงดึงลงสู่กาวนั่นเองนะครับ เมื่อดึงลงสู่กาว ไอ ซี ก็จะรับรู้ทันทีว่า มันถึงจุดแล้วนะครับ ก็คือก็จะหยุดการจ่ายกระแสที่ขาเจ็ดก็คือจ่ายความถี่ออกมาเขาเรียกว่าอยู่ในลักษณะ cut off เมื่อ cut off ปุ๊บแรงไฟทั้งหมดก็จะหยุดการทำงานทั้งหมด มันก็จะทำให้อะไรครับ แรงไฟที่เข้ามารอก็คือรอเหมือนเดิมก็คือรอที่ขา D ความถี่ก็ยังไม่เกิดเข้ามา เพราะนั้นเมื่อเมื่อมันตัดปุ๊บตรงนี้นะครับ หยุดการทำงานปุ๊บ secondary ทั้งหลายก็จะหยุดการทำงานตามไปด้วย นะครับ ก็คือหยุดการถ่ายทอดพลังงานออกมาทั้งหมด เมื่อขาสี่มีค่าความต้านทานต่ำลงนะครับ ก็จะดึงให้ขาสี่ของ ไอ ซี เนี่ย ต่ำลงตามไปด้วย เพราะนั้นแรงไฟสภาวะนี้นะครับ ในส่วนของขาสี่ถ้าการทำงานของเขาน่าจะมีแรงไฟ นะครับ อยู่เล็กน้อยนะครับ ก็คือทำเป็นลักษณะติดบวกไว้นะครับ ก็จะทำให้อะไรครับทำงานอยู่ต่อเนื่องนะครับ เพราะนั้นเมื่อเมื่อมันดึงลงปุ๊บก็เป็นสภาวะ low นะครับ สภาวะ low ไอ ซี ก็จะหยุดการทำงานไป ก็ก็จะหยุดการจ่ายกระแสออกมาที่ขา gate นะครับ ทำให้ขา gate หยุดการทำงานอยู่ในสภาวะ cut off cut off แรงไฟที่จะออกมาในส่วนของ secondary ทั้งหลายก็จะหยุดการทำงานไปด้วย เพราะนั้นก็จะเริ่ม เริ่มกลับไปที่ศูนย์ใหม่ เพราะนั้นก็คือ หนึ่งร้อยสามสิบห้า ในส่วนตรงนี้แรงไฟที่หนึ่งร้อยสามสิบห้าปุ๊บจะตกลงกลายเป็นศูนย์ แล้วก็ทำงานใหม่นะครับ ก็คือขึ้นมาหนึ่งร้อยสามสิบห้าใหม่ พอสามสิบห้าใหม่ตัวนี้ก็จะดึงใหม่ พอดึงใหม่ก็จะหยุดการทำงานก็ตกไปที่ศูนย์ เพราะฉะนั้นก็จะทำหยุด ทำหยุดทำหยุดทำหยุดลักษณะนี้ด้วยความถี่ของ switching นะครับ ในส่วนของความถี่ switching น่าจะอยู่ประมาณสัก หลัก ยี่สิบ กว่า K เพราะการจ่ายกระแสตรงนี้นะครับ ในส่วนของ ความถี่ฮอนะครับ หนึ่งห้าหกสองห้า เพราะนั้นการจ่ายต่ำสุดก็คือความถี่ที่เท่ากับความถี่ฮอ นะครับ ในส่วน switching แล้วในการกำเนิดตรงนี้นะครับ เขาน่าจะใช้ความถี่ที่น่าจะสูงกว่าความถี่ฮอนะครับ เพราะนั้นหลักการทำงานก็จะเป็นลักษณะการทำงานอย่างนี้นะครับ ในส่วนของ ส่วนที่เราเจออาการก็คือลักษณะนี้ก็คือคุมไฟ หนึ่งร้อยสามสิบห้า ไม่ได้ก็คือออกมาที่ หนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ด นะครับ เหตุผลก็คือเกิดการโหลดทำให้อะไรครับ ทำให้เกิด ค่าความต้านทานในโครงสร้างเกิดการเหนี่ยวนำหายไปลักษณะการสะสมเพี้ยนไป ในส่วนของไดโอดที่มันเสียหายไปนะครับ ก็เลยทำให้เกิด การสะอึกนะครับ